เริ่มเป็นน็อกเอาท์เลยนะครับรุ่นอาวุโส
เริ่มเกมแล้วนะฮะระหว่างทีมเสือโหยครับ
ได้แต้ม
ในฝั่งผู้บรรยายฮะในชุดสีดำจากอุตรดิตถ์ครับ
0-1
กับทีม น้ำดื่ม JR นะฮะฝั่งผู้บรรยายชุดสีเหลืองเนี่ยครับ นี่นะฮะระดับคู่หน้าเดินสายครับไม่ต้องบรรยายไม่ต้อง
แจได้แต้ม
อะไรดีฮะประกาศสรรพคุณเลยครับ นี่ยังไม่หมดนะฮะยังมีนั่งสำรองอยู่ข้างๆแอดมินอยู่ครับ
0-2
ไข่เจียววุ้นเส้นฮะ
แจน้ำดื่มได้แต้มเปลี่ยนทรงครับ
สำรองในตำแหน่งซ้ายชงนะครับแล้วคิดดูว่าจะแน่นไม่แน่นนะฮะเจน้ำดื่ม JR
3-0
อ้าว FC แม็กไข่เจียวใครเนี่ย
เปลี่ยนได้แต้ม3-1 บอกเปิดได้แต้ม
พี่บอยท่าเรือน่าจะแย่ บอยท่าเรือน่าจะแย่เดี๋ยวนะครับ
3-2
ถ้ารุ่นเขาเรียกอะไรนะ รุ่นทั่วไป ก็มัน
เปิดได้แต้ม
มาตึงๆทุกทีมแหละถ้ารอบลึกก็ขอบอกเลยว่า
เปลี่ยนทรงครับ
เอาแล้วต้องลุ้นกันนะรอดไม่รอดกันแล้วครับ
3 เข้า เสียลูกอ้อมเปิดได้แต้ม4-3
เอาไหมนะ ผมก็อิ่มไปแล้วอะ
เดี๋ยวจะแข่งคู่แรกไง เนาะ
แย่น้ำดื่มได้แต้ม
ถ้าไม่งั้นก็
แข่งคู่แรกคือเข้า8เหรอ อ๋อ เจอใครอ่ะ
4 เข้า
ก่อน
พี่กรณ์เหรอ พี่กรณ์นี่โอ้โหเอาเรื่องนะ
บล็อกดีเปิดได้แต้มเป็นตรงครับ
โอ้โหลูกนี้เจ้านัด เตะติดบล็อกเจ้าบิ๊กครับ ผมก็ยังมองหาอยู่นะว่าเจ้า
4 เข้า
เจี๊ยบ ยังไม่ลงนะฮะ ให้เจ้าบิ๊กทำแทนหรือยังไรฮะ
แจน้ำดื่มได้แต้ม
เอ็ดฝากสวัสดีพี่แม็กไข่เจียวด้วยครับอ๋อ เจ๊กวังสารฝากสวัสดีแม็กไข่เจียวนั่งข้างๆเนี่ยนะฮะ
5เข้า
ตอนนี้อยู่ไต้หวันนะฮะสัญญาณภาพชัดเจนโอ้โห ผมไปหลายประเทศแล้วครับตอนนี้ <laughs> โอ้เนี่ยนะครับเจ้าบิ๊กฮะยังไว้ลายอยู่นะครับ
เดี๋ยวน้ำดื่มได้แต้ม
อดีต นักกีฬาของโรงเรียนกีฬาอบจพิษณุโลกนะครับเจ้าบิ๊กปัจจุบันก็ทำงานอยู่
6 5
ที่อุตรดิตถ์นะฮะทำงานที่การรถไฟนะครับ เขาเรียกอะไรฮะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นครับ ก็ทำงานตามคุณพ่อเขานะฮะปีสุชาติแก้วอยู่ครับก็ทำงานรถไฟนะฮะ
เดี๋ยวน้ำดื่มได้แต้มเป็นส่งครับ 5 7
แต้มตามอยู่5-7ครับ โอ้ตัดลูกนี้ดูฮะ ห่างนิดนึง
ลูกออกเสือหอยได้แต้ม
เตะออกหลังไปครับเจ้านัท
6 7
ตัดยอดครับโอ้โหดูบอลประปาฮะเก็บง่ายๆเกี่ยวง่ายๆ
JR น้ำดื่มได้แต้ม
ชงนิ่มๆดูเลยครับเขาเล่นแบบคลาสสิกกันเลยฮะ เล่นกันมานานนะครับปกติเราจะเห็นบ่อยก็คือ
ลงอยู่นะครับ
บอลที ประปาแล้วก็บอลนัดนะสองคู่นี้จะออกงานบ่อยฮะ เล่นจนรู้ใจกันเลยนะครับคู่หน้า
ลูกออก JR น้ำดื่มได้แต้ม9 6เสือหอยได้แต้ม
ลูกนี้เจ้าบิ๊กก็ยังเตะดีอยู่ครับ ล็อกแต้มให้ทีมเสือโหย
สำหรับอาวุโสนะครับ
9 7
คู่แรกจะเป็นขวัญถุงนะครับจะพบกับทีมวัดคูนะครับ
วัดคุย
ขวัญถุงเออทีมวัดคูแล้วก็ฟ้าประธาน
เอาเจอขวัญถุงละ
เสือหอยได้แต้ม
จะพบกับทีม
อ๋อพี่กรณ์มาเล่นในขวัญถุงเหรอ
ฟ้าประธานพบกับทีมนักรับแรงดีและจากนั้นจะเป็น
พี่กรณ์ก็อยู่คอนหวัน
นักรับแรงเอฝั่งไม้แพร่
มา
นะครับแล้วก็ชาวการเอพบกับอู่ขวัญศรียนต์นะครับ
คอนหวันอยู่ ของที่ลงนะ
เป็นรุ่นอาวุโส
เสือหอยได้แต้ม
รอบน้องเอานะครับรอบน้องเอา
เป็นส่งครับ
คู่ที่หนึ่งขวัญถุงนะครับกับวัดคู แล้วก็ ฟ้าประธานกับน้ารับแลดีและจากนั้นจะเป็นน้ารับแลเอพบกับป่าไม้แพร่
9
แล้วก็ชาวการเอพบกับ
น้ำดื่มได้แต้ม
อู่ขวัญศรียนต์นะครับ
อ๋อ
9 10
ไอ้ ชกมาจากเรื่องฝีมือครับแต่ว่าลงเลยครับไม่วอร์มลงเลยครับ
ล็อกดีเสือหอยได้แต้ม 10 เท่า
โอ้ตอนนี้แต้มอยู่ที่10 เท่าครับดูฮะ เอาละครับตัดหยอดลูกนี้
เปิดได้แต้มเปิดครับ
สวยงามฮะ กักกันเลยครับระหว่างเจ้าบอลกับเจ้านัท
10-11
แต้มอยู่ที่10-11ครับน้ำดื่ม JR ตามอยู่นะฮะเสิร์ฟลูกนี้ เจ้าบิ๊กเตะแก้ไข ห่างนิดนึงครับโอ้โหเจ้านัท
ตัวหัวได้แต้ม
เตะกดเยอะไปหน่อยติดเน็ต
ไปสนามที่สองครับ
เวลานอก
ทีมขวัญถุงกับทีม
เจน้ำดื่ม
วัดภูครับรุ่นอาวุโสรอบตัดเชือกครับ
เขาก็
ทีมขวัญถุงทีมวัดภูในสนามที่สองนะครับ
ใครไม่ได้บอกเขาละวัดครูอะ
รุ่นอาวุโสรอบตัดเชือกครับ
ทีหลังตั้งชื่อไหม กอไก่ได้มันออก ตั้งชื่อทีมไม่ได้น่ากลัวเลย ครับ ตั้งชื่อทีมมัน มันน่ากลัวมันต้องชื่อดีๆแม่ทีมวัดภูโอ้โห
เจน้ำดื่มขอเป็นตัวผู้เล่นครับ เดี๋ยวนะครับ
เอาแล้วนะฮะสำหรับใครที่เป็น
เดี๋ยว
FC แม็กไข่เจียววุ้นเส้นครับตอนนี้เปลี่ยนตัวมาแทนบอลปะปาแล้วครับ
ตอนนี้ลงสนาม
ดูฮะ ดูว่าจะแก้เกมให้น้ำดื่ม JR ได้ขนาดไหนครับเนี่ยนะฮะฉายาเขาครับแม็กทั่วไทยฮะ
ประจำที่ 10-12
มีจังหวัดไหนที่แม็กยังไม่ไปแข่งบ้างครับ
ตัวได้แต้ม 10-13
แต้มตามอยู่10-13ครับโอ้โหลูกนี้ยังเปิดได้อยู่ครับเสือโหยดูเจ้าบิ๊ก แต่หยอดทัดบล็อกลูกนี้
ตัวได้แต้มเปิดครับ
มาแล้วแม็กไข่เจียวฮะเชื่อว่าต้องมี
เจน้ำดื่มไม่เดินเกม
FC หลายๆท่านที่ชมอยู่เลยนะฮะ
14-10
ต้อง เป็น FC แม็กไข่เจียวเลยครับดูการชงฮะ โอ้โห
เจน้ำดื่มได้แต้ม
แม็กไข่เจียวนี่ถือว่าเป็นนักกีฬาที่เขาเรียกอะไรฮะเล่นแบบคลาสสิกครับ การชงของแม็กไข่เจียวนี่จะแบบ เขาเรียกว่าป้อนเลยนะฮะว่าจะเอาช็อตหรือจะเอาซ้ายเอาขวานี่คือเขาบังคับได้เลยฮะตามใจชอบเลยฮะตามใจสั่งเลยนะครับ
14-11 เจน้ำดื่มได้แต้ม
อาวุโสคู่ต่อไปครับฟ้าประธานจากณรับแลบีนะครับ
อาวุโสนะครับขอเสียงนะครับ 14-12
ให้เตรียมด้วยนะครับฟ้าประธานจากณรับแลบี
โอ้แต่ว่าตอนนี้แต้ม 14-12 ครับ ลูกนี้ เอาละฮะแก้ไขมา น้ำดื่ม JR ชงห่างนิดนึงครับ ทัดบล็อกออกเอาละครับ
เจียน้ำดื่มได้แต้มเป็นตัวครับ
ยังมีโอกาสลุ้นต่อฮะยังไม่เกมครับปิดเกมไม่ได้ครับเสือโหย
สอง ถูกได้แต้ม
ส่วนรุ่นทั่วไปนะครับเจอาร์น้ำดื่มเอกับวังหินนะครับ
13-14
13-14 ครับ
เกมด้วยนะครับเจอาร์น้ำดื่มเอกับวังหินนะครับ
เข้าช่องขวายังเปิดได้ครับ โอ้โห ดูดิครับ
เจียน้ำดื่มได้แต้ม
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดฮะเจ้าบิ๊กเตะไม่ข้ามครับลูกนี้14 เท่าเกิดการดิวเกิดขึ้นแล้วครับ
ได้แต้ม
เห็นไหมฮะไม่แน่ครับโอ้โห ไม่หรอก
ถูกแต้มเป็นเข้าแต้มที่7 นะครับ
พอเห็นไอ้แม็กมามันเก่งนะครับทุกคนมันรู้แล้วคนละเวทนะ
14เท่า
เตะมาดีตลอดพอเจอไอ้แม็ก
ถูกแต้มเป็นตัวครับ
โอ้โหตัดหยอดลูกนี้สวยงามครับน้ำดื่ม JR ดูดิครับ
เจียน้ำดื่มได้แต้มเป็นตัวครับ 2-1
ปิดเซตไม่ได้ฮะ4 match point ครับน้ำดื่ม JR ตามบี้มาดิวแล้วตอนนี้ขึ้นนำแล้วฮะในแต้มดิวคู่ไม่เกิน 17ครับ
ถูกแต้ม อีกจะเป็นเกม
14-15 กลายเป็นเสือโหยตามแล้วนะฮะ
14-15
โอ้โหแก้เกมได้ดีครับน้ำดื่ม JR
ในสนามที่ 3นะครับ JR น้ำดื่มเอกับทีมวังหินครับ
เข้าช่องซ้ายดูเจ้าแม็กไข่เจียวชงเอาล้นไปนิดนึงครับ
ลงสนามนะครับ
ผู้ได้แต้ม
JR น้ำดื่มเอกับทีมวังหินครับในสนามที่3ครับ
ขอเจแอมดื่มได้แต้ม 16-14 เกมสองทีมเส้นหลังครับ
โอ้โหดูดิครับ ฮะ
เปลี่ยนแดน
ในสนามที่3นะครับ JR น้ำดื่มเอกับทีมวังหินครับ
โอ้โห ใครจะเชื่อครับ 4 match point ปิดไม่ได้ครับเสือโหย
ผลการแข่งขัน ในเซตที่ 1 JR น้ำดื่มชนะผู้
กลายเป็น JR น้ำดื่ม
ด้วยสกอร์ 16-14 ให้เวลา2 นาทีครับ
เปลี่ยนแผนเอาแม็กไข่เจียวลงมาแก้เกมชนะไปได้ในเซตแรกครับ เนี่ยนะครับบอกแล้วครับลูกตะกร้อกลมๆไม่มีลมแต่มีรูบางคนเล่นมาตั้งนานไม่รู้มีกี่รูด้วยครับ ใช่ป่ะพี่ตู่ พี่ตู่ถามพี่เล่ถ้าตะกร้อมีกี่รูอะ ถ้าตอบถูกก็จะพาไปเล่นอาวุโส
ถึงแต้ม
จะบอกให้ บางคนเล่นมาจนหัวงอกยังไม่รู้ว่าตะกร้อมีกี่รูเลย
4-3
โอเคโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณเจ๊กฮะคอมเมนต์มา
4 เท่า
มี
ในสนามที่ 3 จะเป็น
12 รูจริงๆนะฮะ
JR น้ำดื่มเอที่ชมไป
ลูกตะกร้อมีทั้งหมด1 โหลครับรูช่องรูอ่ะจะมี1โหลพอดีฮะแต่ผมเชื่อว่าหลายๆ
กับวังหินนะครับ
หมดเวลาพักครับสองทีมด้านหลัง
คนไม่เคยสังเกตเลยนะครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขัน
บางคนเล่นมาเป็น10 ปีฮะตอบไม่ได้ครับว่ามี
ในเซตที่ 2 เจมดื่มในฝ่ายลูกสองทีมพร้อมลงสนามครับ
ตอนนี้ ในสนาม2นะครับ ทีมอาวุโสจากพิษณุโลกในนามวัดคูนะฮะกำลังเจอกับทีมขวัญถุงครับ
พร้อม 0-0
รอบตัดเข้า8ฮะแพ้กลับบ้านสถานเดียวครับ
ถึงได้แต้มตัวไปได้แต้ม
สู้ไม่ไหวอ่ะ นี่แน่นครับฝั่งนี้คือหน้าแชมป์อาวุโสนะครับ
6-0
จาตินะ จาติตัวชงเลยโอ้ชัยนาทเสิร์ฟ แชมป์อาวุโสที่นครสวรรค์นะครับรุ่น46ครับ
แต้ม
ชนะเสิร์ฟของพึ่งอ่ะ
ตัวไปได้แต้ม
ประเสริฐของพึ่งโอ
14
เล่สุริยันเตชานโตแพ้ไอ้สองคนที่นั่น
1 เท่า ผู้ได้แต้มเดี๋ยวเชิญครับ เดียก็ถึงได้แต้มเดี๋ยวเชิญครับ
ตึงเยอะเลยครับ ครับ
5 7 1 2
ครับ
ผู้ได้แต้ม โทษครับ 6 7
นะครับ
ผู้ได้แต้ม 2 1
แต้มตอนนี้อยู่ที่2-1ครับ
คู่ต่อไปนะครับ
10 เท่า
ให้เตรียมตัวด้วยนะครับเสือหัวเอกับศักดิ์สยามนะครับ เสือหัวเอกับศักดิ์สยามนะครับ
เสือได้แต้ม ถูกได้แต้มตรงครับ
โอ้ตอนนี้แต่ก็เริ่มกระชับมาแล้วนะฮะเริ่มตัดเข้ารอบ8กันนะครับ
3 1 8
ในรุ่นอาวุโส พี่เคตัดไปดูขวัญถุง
เดียก็ถึงได้แต้ม
เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยว แป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งนะ
8 เท่า
เพราะว่าคู่นี้
3 2
เซต2แล้ว เพราะว่าอันนั้น ขวัญถุงกับ วัดครูเพิ่งเริ่มเนาะเดี๋ยวถ้าเสร็จคู่นี้เดี๋ยวเบนแผนกล้องไปสนาม 2 ให้ครับ
ตัวไปได้แต้มตัวได้ครับ
จะได้ต่อเนื่องเนาะแป๊บหนึ่งฮะใจเย็นครับ พี่บอยเตะคู่ไหน ตอนนี้ตาลายไม่รู้ทางไหนไปทางไหนบอย
2 4 9 8
เพราะว่าเขาไปจับฉลากประกบคู่ตอนเข้า8 ใหม่แล้วนะฮะไม่ตอนนี้
บล็อกดี เดียก็ถึงได้แต้ม
โพยในรอบแรกคือ
ผู้ได้แต้ม
หมดแล้วฮะ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจับฉลากเมื่อสักครู่นี้ใคร
ตัวครับ
เจอใครคู่ไหนบ้างเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวส่งข่าวให้นะเดี๋ยว
3 4
ผมก็พยายาม
9 เท่า
มองไปแต่ละสนามอยู่นะครับ
ตัวเห็นได้แต้ม 3 5 ถึงได้แต้ม
เวลามันเจอ
ลูกออกเดียก็ถึงได้แต้มตัวส่งครับ
คนที่มีแรงเราเล่น ดู เด็กก็คนแบบมันไม่มีเรี่ยวมีแรงนะดูเด็กโอ้โหชงตะกร้อ
9 10
ก็ชง
5 4 ถึงได้แต้ม9 11
โอเคครับขอบคุณมากครับศักดิ์ขอบคุณมากฮะเดี๋ยวพอดีว่า
ดีตัวเห็นได้แต้ม
พี่ประยอมเนาะพี่ประยอมพ่อของน้องนัท <laughs> ขอดูลูกชายเตะด้วยครับ
ถึงได้แต้ม 6 4
เดี๋ยวจบตรงนี้เดี๋ยวไป เบนกล้องไปสนาม2ให้นะแป๊บหนึ่ง เพราะว่าดูแล้วเกมไม่น่าจะยืดเยื้อนะไม่น่าจะยืดเยื้อนะครับ
เสียกระตุกได้แต้ม
เพราะว่าเราก็รู้เวทรู้ดีกรีอยู่ฮะ
12
สำหรับทีมน้ำดื่ม JR วันนี้โอ้โหขน ระดับแนวหน้าต้นๆของ
6
จะว่าของประเทศไทยก็ยังว่าได้เลยนะโอ้ระดับ เจ้านัทสระบุรี
เจน้ำดื่มได้แต้มเปลี่ยนทรงครับ
บอลประปาแม็กไข่เจียวดูดิครับ
12 10
6 เท่า
แต้มอยู่ที่6 เท่าครับ หมาหน้าซ้ายลูกนี้
โอ้โหได้แต้ม
คนถือแต้ม
6-7
6-7ครับ
13 10
โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้หลังเท้าสวยงามครับ เจ้าบิ๊กเตะแก้ไขดูดิฮะแม็กไข่เจียวเกี่ยวเป็นว่าเล่นครับเรียบร้อยฮะ
เจน้ำดื่มได้แต้ม
นี่แหละครับ ลูกเตะนะครับไม่ใช่ลูกตีหัวหรือว่าลูกปาดหน้าเน็ตนะฮะโอ้โหแม็กไข่เจียวนี่เก็บนิ่งกิ๊บครับ
7 เท่า
สมดีกรีจริงๆฮะ ตัดหยอดตรงนี้เรียบร้อยครับ
เจน้ำดื่มได้แต้มเป็นทรงครับ
เอาละฮะ โอ้ยสนามสองก็มันครับ
ได้แต้ม
โน่นนะฮะขวัญถุง นำทีมโดยตำแหน่งแบ็กก็พิกรนครสวรรค์นะครับตำแหน่งซ้ายชงก็จ่าติฮะตำแหน่งขวาตัวทำก็โอชัยนาทครับ
7-8
แต้มเป็นทีม
เนี่ยนะฮะวินัยเนียม
เจน้ำดื่มได้แต้ม
แก้วนะฮะ คู่หน้าแชมป์แห่งชาติจากนครสวรรค์ปีนี้เลยนะครับ
โอ้ แต้ม
สวัสดีครับคุณ
7-9
มุทา FC นัทสบุรีโอเคฮะเป็นกำลังใจให้นักกีฬากันนะครับทั้งสองทีมครับ โอ้เนี่ย
12 14
ไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขก็ต้องมีด้วยนะครับไม่ใช่จะก็จะรอแต่อย่างเดียวนี่ฮะสุดยอดครับ
เจน้ำดื่มได้แต้ม 6
ประสบการณ์ฮะประสบการณ์ ที่สั่งสมแต่ละคนไม่เท่ากันฮะ
ต่อ12
ออกงานบ่อยๆก็ยิ่งเก่งยิ่งเก่งครับโอ้โหดูแม็กงัดขึ้นมา เนี่ยแหละครับ
เจน้ำดื่มได้แต้มเป็นส่งครับ
เพราะว่าการชงของแม็กไข่เจียวนี่ถ้าคนสังเกตดีๆนะฮะเขาจะมองอีกฝั่งเลยนะครับเขาไม่ได้มองตัวทำนะครับแม็กไข่เจียวเขามองอีกฝั่งว่าตำแหน่งอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงไหนพอเห็นบล็อกอยู่ฝั่งนี้ก็ชงหนีบล็อกหลบบล็อกได้อะเขาสั่งได้ฮะนี่แหละครับคือ
11-7 โดยได้แต้ม
แม็กไข่เจียววุ้นเส้นฮะชั่วโมงนี้ใครไม่รู้จักนี่
คู่ต่อไป นะครับเสือโหยตีกับสยามนะครับ
ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะ พี่ลิชาว่าไงนะครับอาวุโสเตะถึงคู่ไหนแล้วครับ
สยาม เขาเต็มที่ เขาจะลงที่กับสยาม
ตอนนี้กำลังตัด เตะตัดเข้า8ครับรอบนี้คือแพ้ตกรอบฮะชนะ
มาตั้งแต่ปี
หนึ่งดีเจียน้ำดื่มได้แต้ม
เข้า8 ครับ สักครู่นะฮะ สำหรับสนาม2
12-8
แต้มตอนนี้สนามนี้12-8ครับ โอ้โหมาช่องซ้าย
เจียน้ำดื่มได้แต้มตกลงครับ
เอาละฮะ
0
สักครู่นะครับอีก2แต้มจะเกม แล้วเราจะได้
8-13
ทีมเสือโหยตามอยู่83ครับโอ้โหเปิดนิ่มๆชงเดๆแบบนี้เรียบร้อยครับ
เจียน้ำดื่มได้แต้ม
เอาละฮะขึ้นแท่นแล้วครับในเซตที่2 เซตแรกกรโอติใครชนะอ๋อ
0
ตามคาดครับ
8-14
พี่กรณ์ฮะพี่กรณ์
อยู่ได้แต้
จาติแล้วก็โอชนะ ตอนนี้เปลี่ยนแดนแล้วฮะ
ได้แต้
เดี๋ยวนะครับสักครู่นะฮะ อีกนิดเดียวครับ
9-14
โอ้โหมาไงเนี่ยเพิ่งมาถึงไง
ครับผมอยู่อุตรดิตถ์ครับ
อ้าวเหรอ ย้ายมานี่เหรอ
ครับผมอยู่อุตรดิตถ์มา 3-4 เดือนแล้วครับ
อ๋อถึงว่าเอ๊ะเห็นคอมเมนต์มาเมื่อกี้นี้
ยังอยู่ในแต้ม 15-9 เกมขอถึงสนามครับ
ผลการแข่งขันนะครับทีมน้ำดื่ม JR เอาชนะทีม
ผลการแข่งขันแก้วน้ำดื่มชนะเสือหัวด้วยสกอร์ 2-1เซตสนาม
เสือหวยไปด้วยสกอร์ 2-0 เซตครับ